นี่รถรางขึ้นนะครับ นี่เวลานะครับ อันนี้คนละ10 บาทไป แต่ว่าเราจะเดินนะครับ ไปไปเดิน ไปเราจะเดินขึ้นนะครับ โอ้โหสูงมากเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้เรามาวัดถ้ำเสือกันนะครับ นี่เราจะขึ้นบันไดกันแล้วครับ ปึ๊บนู่นไป เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป เดี๋ยวไปเราไปเจอกันข้างบนเลยครับไปแล้วครับ นะครับ ดูสภาพแต่ละคนนะครับขึ้นมาถึงนะครับ มันสูงมากเลยนะฮะ นู่นครับ นู่น ขึ้นมาก็จะเห็นวิว สวยอยู่ครับวิวเขื่อน พอขึ้นมาก็จะมาเจอร้านขาย เสริมดวงนะครับ หินนำโชคนะครับเป็นพวงกุญแจ น้ำเต้าอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ครับมีหมวก นะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะแวะซื้ออยู่ครับน้ำเต้าทองคำดูดซับนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับลงมาจะมาซื้อครับ ไปว่ากันนะครับ เบี้ยแก้100 บาทนะครับน่าจะเป็นกำไร นะครับ โอเคครับเดี๋ยว นั่งพักเหนื่อยกันครับเดี๋ยวขึ้นไป ไหว้พระขอพรนะครับไปกันเลยครับนี่ครับ ขึ้นมาวัดถ้ำเสือก็มาที่กองอำนวยการนะครับบูชา ดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อจะไปไหว้ขอพรนะครับ ตอนนี้ก็ มีสร้างนะครับกระเบื้องนะครับ นะครับ ก็ไปกราบไหว้พระขอพรอยู่ตรงนู้นนะครับ ปึ๊บนี่ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวไปไหว้พระขอพรกันนะครับไปกันเลย นี่ครับพอไหว้พระ ขอพรเสร็จนะครับนี่ก็จะเป็นองค์พระท่านนะครับ วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ นะครับก็จะมีที่ทำบุญเยอะนะครับ นี่ มาดูวิวนะครับวิวด้านหน้านะครับนี่ก็จะเป็น นี่ครับเป็นวิวสวยมากเลยนะครับข้างบนเนี่ย นี่ครับ ค่อนข้างสูงเห็นวิว ชัดนะครับ อย่างนี้ นี่ครับ มีชาร์จ ไป อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ วิวสวยมากเลยครับ นี่ก็จะเป็นหอระฆัง นะครับมีช้างเอราวัณพระอินทร์ นะครับ ตรงนี้นู้นครับ อยู่ข้างล่างครับโอ้ยสวยมากเลยนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ ไปเราไปดูอีกทีนะครับ ว่าเราจะไปกราบไหว้หลวงพ่อชื่นกันนะครับ ลานไปข้างใต้ ไป ทางลงไปไหว้หลวงพ่อชื่นนะครับ ไป เจอกันข้างล่างเลยนะนี่นะครับกราบพระสรีระสังขารไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อชื่นนะครับปาสาธิโกนะครับ ไปเลยนะครับ ข้างในก็จะมี นะครับพระ บูชานะครับ เสือนะครับ ไปกราบหลวงพ่อกันนะครับข้างในนะครับไม่มีคนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นถุงยามนะครับ นี่ครับ ถุงยาม นี่นะครับ ถุงยาม นะครับ นี่ก็คือจะติดกล้องมีหลวงพ่อนะครับ ครับหลวงพ่อท่านนะครับ โดยโลก นะครับ สรีระท่านนะครับ ผมกลับ ขอพรหลวงพ่อกันนะครับ